เฒ่าจันทราเป็นใครทำไมถึงช่วยเรื่องความรัก มาแม่จะบอกให้ฟัง เทพเย่เหล่าหรือชื่อไทยเรียกว่าเฒ่าจันทราไม่เกี่ยวอะไรกับตัวแทนแห่งดวงจันทร์นะคะ ตามตำนานเล่าว่าท่านเป็นเทพสื่อรักค่ะ โดยท่านมีไอเทมประจำตัวเนาะเป็นด้ายแดงกับสมุดตำรา ซึ่งในตำรานี้มันจะรวบรวมบุพเพสันนิวาสเนื้อคู่ของทุกคนบนโลกเอาไว้ ส่วนด้ายแดงนี้ก็เอาไว้ผูกคู่รักให้ได้คู่กัน จะห่างกันกี่ภพกี่ชาติก็ต้องได้เจอ แต่ว่าท่านจะให้ชาติไหนเนี่ยสิ ลองไปขอท่านดูนะ ตามตำนานเล่าว่า แต่ก่อนเฒ่าจันทราเคยเป็นมนุษย์มาก่อนค่ะ แล้วเขาก็มีภรรยา แต่พอภรรยาเสียแล้วภรรยาก็ได้ขึ้นไปอยู่บนพระจันทร์ จนเทพเห็นใจ ก็เลยส่งให้ไปรักกันบนดวงจันทร์ไปเลย แล้วก็เป็นเทพสื่อรักไปเลย คลั่งรักดี จากตำนานนี้ผู้คนทั้งชาวจีนชาวต่างชาติเลยชอบไปผูกด้ายแดงขอเนื้อคู่กันกับเฒ่าจันทราที่วัดหวังต้าเซียนในเกาะฮ่องกง